สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนมันนี้มาพบกับพ่อกับนาตาลีพี่น้อง คนหักกระไรคนทางบ่มีพี่น้องอ้าวสิพามาขุดกิโลพี่น้อง ได้บ่ได้ปานปันเลยป้าย
มันจะร้อยโตนกับใครอยู่
ขุดกิโลพี่น้อง
คุณจิโร่เด้อพี่น้องเด้อ
กำลังขุดกิโล
ได้เลย อ้ามก็กูแบบนั้นบ่
นางเนี่ยบ่ได้ยังใส่ของเลยไปเลย
เออเอาไหมลืม อืมให้
กำลังขุดกิโลพี่น้อง
ให้น้ำอ้ายบ่
อันนี้แห่งเราก็มี
อืม
ยัง
นี่นี่นี่ โอ้ย
อืม
เอา
มา
อัน
เอาบักง่ายสิ
ตัวบักไง
ไปไข่เด้อยาม
ไม่ไข่ตัวผู้
กำลังขุดกิโลพี่น้อง
เย้ได้เลย เด้อ
อันเด ตัวบักใหญ่พี่น้อง
อ่ะ
ไปนะ
กำลังขุดกิโลพี่น้อง
เตรียมเก็บกิโล
กำลังเอาดึงดึงขึ้นมาพี่น้องอันเด
นี่เลย
เด
เอานี่เลย
นี่
เด็กควายหนึ่ง
ขุดกิโลพี่น้อง ขุดน้ำกันเด้อ
จิรอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โหลดตุ้ย ใหญ่ใหญ่
ได้สี่ตัวแล้ว ฮะ
เด้พี่น้องได้แล้วคุณ
นี่
เก่งเนาะยายเฮา
บักใหญ่นะอืม
นี่เด้อ่ะ
ฮะ
เด็กควายนี่ ได้อีแล้วนี่
เดี๋ยวได้เลยพี่น้องคุณ
ตัวบักใหญ่ เอา
คุ้มเก่าคุ้มเดิม
ขุดกิโลพี่น้อง ขุดจุดพังคอง ท่านชัน ขุดกระจมโจม
มันหลุด
มันดึกพอตัวนี้นะ คือชิตัวใหญ่
อืม ก็หูปืนแท้
ไปจกเด้อ
อะไรมาหูหลุดแท้เฮ้ยบ้านี้
กำลังขุดกิโลพี่น้องนี่เด้
นี่ได้ได้
ได้เลยได้บาทเดียวเนาะ
พวกมันมันหมุดมาตัวนี้ ปลาอยู่น้องมันมีแต่โตขี้ดื้อ
ได้เลยพี่น้องพูน ตัวบักใหญ่กิโลเข้มโคง เด็กพี่น้องได้เมียกับผัวกิโลนะผัวกับเมีย
ช้อนช้อนกัน
ซ้อนกัน
อืม
มาขุดกิโลพี่น้องมาทีมเก่า เห็นบ่
ดักลงดุม
ขุดกิโลนักปานเด้อพี่น้องจุกคู่ทุกคน โดนมาขุดเทอหนึ่งพี่น้อง ได้บ่ได้ก็รุ่นน้ำกันเด้อจ้า
เอาเลยมันได้เลย
คุณแม่เป็นผู้ขุด
หมดจุดเลยเดี๋ยว
นางเป็นผู้จับกล้องพี่น้อง
เอาเลยเฮ้ย
เสียหูเลย
โอ้โห
จุกกิโลพี่น้องใช่ดิ
ได้เลยพี่น้อง
บักใหญ่บ่
ได้อยู่
บักใหญ่พูดพี่น้องเพอเวอร์เลย นางมาได้เฮ้ยผู้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อ้าว
พุดกิโลพี่น้อง สุขุสุคนอ้าคือเต้นคือออกคือกบบ่
ตื้นตื้น
ดีมาดีมาผุนบักใหญ่พี่น้อง
แม่มันได้ เมียเพื่อน
นางมาได้แต้ว
เมียเพื่อนทีเดียว
สองซ้อน
ซ่อนกันจ้ากิโลซ่อนกันพี่น้องได้สองตัวแล้ว ขุดกิโลมากับแม่กับหลานกับน้อง มากับญาติพี่น้องหลาย
ครอบครัวเดียวกัน
สองสามคนครอบครัวเดียวกันพี่น้อง เอาแยกกันขุด
บังว่ะ
เห็นแล้วพี่น้องพูน นางกำลังจุกอย่างยันยันตัวบักใหญ่เบิ้งเบิ้งเดียวบ่ถือบ่ถือกล้องซ้ำอย่าเผา
แม่ตุ้ยเลย
ใช่ อันนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง พี่น้องพูนค่าหักไม้ค่าต้นไม้ ต้องไปตามลายมัน มาขุดอยู่เหล่าอยู่แคมโค้งอยู่ห้วยอยู่ห้องพี่น้อง อยู่เหล่าแคมตะพัง ได้ได้พี่น้องนางกำลังโจกพูพัดเข้าไปอีกเลยพู
เอาหมุนเข้าไปเลย
ใหญ่บอรุ่นกันพี่น้องใหญ่บ่คุมตัวนี้ใหญ่บอ เบิ้งใหญ่บอได้ไหม
ง่ายได้
ใหญ่พี่น้องโกดโปดทำนิ้วมือเนี่ยผมบักใหญ่
อ้าว
มันมานพี่น้องนางมันมานขุดกิโลมันนี่นะ
หาหน่อไม้ก็มาน
ขุด
อืมอืม
จ้า ขุดอยู่หมองเก่า ขุด แม่นะมาได้นางหากินมานใช้เบิ้งเบิ้งดูหัน
ได้เลย
รุ่นกันใหญ่บ่เดี๋ยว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 มักใหญ่พี่น้องผู้
ไง
เด็กๆ
ถ้าพังคลองสั้นสั้นพี่น้อง กล้องก็บ่งามปานใดมื้อนี้ ผู้แม่กำลังหมุนพี่โกนพี่น้อง รีบๆไปแล้วผู้
เสียงคนเนาะ
กำลังขุดกิโลพี่น้อง รุ่นก่อนใหญ่บ่เบิ่งให้เลิบเบิ่งน้ำแน่
อืม
บากใหญ่พี่น้องผู้นางได้เลย โอเค คุณแม่กำลังขุดกิโลพี่น้อง รุ่นว่านางสิได้ตัวใหญ่บ่ จับไม้กล้องเนี่ยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว มักใหญ่พี่น้อง เออ คุณแม่กำลังขุดกิโลค่าหักไม้พี่น้องรุ่นกัน หักไม้ ได้บ่ นางคือโจกบ่ยันขี้เข็บบ่ เห็นบ่
เห็นแต่หูใหญ่หรือไม่ใหญ่ไป
ใหญ่ได้ตัวนี้
ไทยไทยเดี๋ยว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 
ใหญ่
อืม
บักใหญ่พี่น้องผู้
ตัวใหญ่เบิดขุด
ป่าหูหกพี่น้อง มืดตึ๊บเลย ป่าหก ได้บ่เฮ้ย
ได้ ไม่หลายอยู่
พากันหา
เพิ่งของน้อยนะ
หูจิโลพี่น้อง มันมีเป็นเดินเป็นเดิน จิโลก็มีเป็นจุ้มพี่น้อง มีเป็นจุ่มเป็นจุ่มพอเป็นหมู่เป็นหมู่ นางได้ได้พี่น้องมามานะมารุ่นกันใหญ่บ่พูน
มักมักมึง
มักใหญ่พี่น้องโอเค เดพี่น้องในหลายเติบเลยนะใส่ถุงแยง ในหลายเติบเลย นางกำลังขุดกิโลคุณแม่พี่น้อง
ไม่ใช่เลยเป็นเที่ยวหรือว่ากิโล
เชียหูอยู่เลย เฮ็ดยังพี่น้องอันนี้คืองามแท้
เอาสอง
หลายมันเห็นหลายก็คือว่ามันสิ
ข้าหักไม้พี่น้องนางขุดกิโล
เห็นหุ่งบ่ยายอืม
ผูกคนได้
โอ้เป็นได้หลายเติบ
หากนางคือสิเมื่อย
เป็นชาว
เห็นบ่
ก็ป่นแล้วเด้ค่ะ นี่
หมดแรงได้ใส่น้ำไม่ต้ม
เห็นได้กิโลเห็นได้ได้
ได้ได้พี่น้องพูน
มันจะมาหรือไม่
อืม
เด
อ่ะโซโซแน่โซแน่
้
มักใหญ่ปะ สะพานคลองพี่น้องทุ่งสูง รุ่นว่าจะได้ตัวใหญ่บ่พี่น้อง คุณแม่เพิ่นกำลังขุด
ผู้เป่าตัวนี้
เอาหูเทิงนะ ขุดจิรอจ้า จะขุดยากจังหน่อยพี่น้องมันค่าหักไม้ ค่าหักไม้ค่าหักหญ้า ได้บ่
ได้เลยได้เลย
รุ่นรุ่น มากใหญ่พี่น้อง
หัวคือกูดซับ <laughs> ซับหัว
ใช่ มักใหญ่
นี่
หัวปีหัวปี มุนปลามุนดุงขุด หกในจังหน่อยพี่น้องบอนขุดก็ได้ มันบ่ได้เป็นได้หกหก
นี่บอกมันอยู่ตามป่าไม้
อยู่ตามกอบกระสะโคนไม้ ปักใหญ่พี่น้องพูน
อ่ะ
ขุดกิโลนำกันเด้อพี่น้อง คุณแม่ที่กำลังขุด ถือผู้ค้าเราไม่ได้ขุดดอกถือกล้อง มากับหลานกับแม่หลานถือของ กำลังได้พี่น้องพุ่นถึงแล้วได้ผม บักใหญ่ โอ้ย <laughs> โยนเอาผมบ่ทัน
แนม
กำลังย่างพี่น้อง ย่างพากันย่างเลาะ โศกเลาะเหวจ้า
หวานไม่ไผ่เด้อพระลานหิน
ย่างเลาะโศกเลาะเหวพลานหินมีหินพี่น้อง แดดพี่น้อง กำลังหมุนตะพัง หาหูจิโร่
อะไรหูยังไง
จิโร่อยู่ตะพังคลองพี่น้องขาต่ำขาสูง <coughs> มันชัน กำลังที่ถึงพี่น้อง ถึงเลยบ่
ยัง
ใหญ่บ่คือเลิกแต่อ้ามักใหญ่พี่น้องพวก แดดพี่น้องเอ้ย
แดดร่มร่มตก
แดดเจ๊แดดเจ๊มันอยู่โกนคลองที่สะพังคลอง นางจะขุดขี่กระเดือนไปใส่เบ็ดพี่น้องไผ่พัว
ไปกบ
ใส่เบ็ดกบเฮ้ย
อืมใส่เองเนาะอ้ายเฮา
ไปเองนึกว่าไผ่พัว เร่ขี่กระเดือนนะ
ที่ก็ใช้ปลาเอา
อืม อืม
กระเดือนก้อมเน็ต กระเดือนดินมันสิขาด
เป็นแต่แซ่บนะขี่กระเดือนก็ได้
ไผก็กิน
ต้องขุดขี่กระเดือนพี่น้องใส่เบ็ดหรือใส่ใส่เบ็ดปลาหรือเบ็ดกบเฮ้ย
ไปกบ
เบ็ดกบพี่น้อง
แรง
ตัวขาดก็เอา
เยอะเยอะเยอะ นี่นี่นี่
เบสมาเบสใส่มือให้เบิ่งว่า
หลายตัวเทนี่
ใส่ ผู้พี่น้อง
เห็นบ่
เห็นแล้วผู้
เคยเห็นบ่
คือขี้
ขุดกิโลเข่งเดดฮ้อนแท้ๆพี่น้อง พิงไผ่กับบทอ
ว่าสิเอา ว่าสิเอาแต่เสีย
อยู่โกนคลองบ่มีโคกไม้ชาบเดดที่นี่นะ ใช่เลย นี่นี่พี่ อ่าท่านี้แหละเห็นแล้วผู้ พี่น้องเอ้ยน้ำคลองไหลรวยๆ
ไปหาอีกเออเห็นด้วย ว่ากูบ่อยากยอมไปกิโลเลย
น้ำคลองไหลรวยๆฮ้อนแดดเด้พี่น้อง น้ำมาขุดกิโลอยู่เข้มตะพังคลอง แต่นางก็บ่ได้แค่เลยนางบ่ได้ทนดอก
ดำเป็นดำ
สิฮ้อนสิแดดนางก็บ่ได้ทนพี่น้อง ยังงามคือเก่า <coughs>
งามเหมือนเดิม
คนหักก็บ่มีคนสร้างก็บ่มีงามคือเก่าพี่น้อง โซโซใส่อยู่ใส่ เออผมบ่เห็นมันได้เออทำนี่แหละเออโอเค บริเวณนี้ก็เป็นสวนของอัน ของแม่พี่น้อง เพิ่นเคยมาปลูก ปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกถั่วผักยาวปลูกธรรมปีหุบผืกหอมป้อมผักกาดแถวนี้นะถ้าว่าน้ำคลองบกเพิ่นสิมาปลูกแถวนี้แหละพี่น้องแต่ว่าในเพิ่นเพิ่นบ่คูนเพิ่นบ่งามมันน้ำบ่ท่วมแล้วบ่งาม คุณแม่กำลังขุดจิโร่พี่น้องอยู่ตะพังแดด ตะพังคลองเด็ดแดดผู้ขาก็เว้นหุ่งเลยมันท่อน มันจะท่อนกับกอง แดดพังกับตะเวน ได้บ่
อยู่ลึกขนาดเลย
ขึ้นเทิงขึ้นเทิงน้ำมันฮ้อนนะแม่เบิดนี่ขึ้นเทิง สิเป็นลม
มันสิมีบ่อยู่เทิง
ก็มีแหละเนาะทางผู้ก็มี
บ่เห็น
พี่น้องอันในทะพังคลองชะปันฮ้อนที่ขายกาแฟคือสิขายดีพี่น้อง ฮ้อนแบบนี้คือสิขายดี ปัจจุบันกาแฟผู้ขาคือว่าเย็นห่วยโหยบรรลุมาคลองมาคือฮ้อนพี่น้อง ได้เลยพี่น้อง นี่เด็กผู้ขาเขาพินมาได้โอเคอ่ะ พุทธจิรอทะพังสั้นพี่น้อง พุดอยู่โศกอยู่เหวเห็นเลยได้หัวมันเลย หัวจิรอหรือหัวขี้เข็บ โซ่หน่อยจ้า รุ่นกันว่าใหญ่หรือบ่ใหญ่ มักใหญ่พี่น้องล้วนๆอยู่พวก
โชโต
ดูตัวพี่น้องมักใหญ่เลยผู้ พี่น้องในลายเติบเลยเด้อผู้เต็ม เต็มเจถุงแยงพี่น้อง พ่อขัวพ่อป่นละจ้า
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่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 
โซ่หน่อยโซ่หน่อยใหญ่บ่รุ่น มักใหญ่พี่น้องผู้
มันขึ้นง่ายได้อเลย
ขึ้นตะพังพี่น้อง
บื้นบื้น
บื้นจับบื้น
บืนตะพังจ้า
ได้เลย บักใหญ่เลย
หินก่อนบักใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ บักใหญ่พี่น้อง พี่น้องกับบ่าวเต่าคืนเด้อ คลิปนี้จบคลิปนี้โอกาสหน้าพบกันใหม่พี่น้องบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
มัน